เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะครั้งนี้จะเป็นตู้กาชาซีรีส์ใหม่นะครับอย่าง Brave Battle Selection นะก็เป็นตู้ที่ออกแบบเอาไว้ตัวละคร พี วี พี นะเรียกว่าเป็นตู้นักสู้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวละครที่อยู่ในตู้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ใน พี วี พี ทั้งนั้นเลยนะครับโดยรายละเอียดตู้นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าครั้งนี้นะเป็นครั้งแรกนะครับมีตัวละคร limited เข้ามาอยู่ด้วยนะครับไอ้ครั้งแรกที่ผมพูดถึงไม่ใช่ว่าตัวละคร limited มาครั้งแรกนะหมายถึงไอ้ตู้แนวเนี้ยมาครั้งแรกนะครับก็หยิบยูฮาบัตมาไว้ด้วยนะก็เป็นตัวละคร limited เพียงหนึ่งตัวในตู้นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตู้กาชานี้กันนะครับอย่างแรกเลยคือวันวางจำหน่ายนะเขาไม่ยอมบอก <laughs> ผมคิดว่าวันนี้นี่แหละนะวันวางจำหน่ายตู้นี้เนี่ยมันจะออกแบบมาเหมือนกับ ตู้ Character Selection นะครับมันคือตู้อะไรมันคือตู้นี้นะผมจะไม่ทำรายละเอียดบ่อยๆแล้วกันสำหรับไอ้ตู้ Best Battle Selection นะผมคิดว่ามันจะเป็นเหมือนตู้ Character Selection ที่ เขาจะมา เป็นรอบๆเนี่ยอย่างไอ้ Character Selection เนี่ยมันจะเป็นอิจิโกะใช่ป่ะมันก็จะเป็นอิจิโกะหมดเลยแล้วผ่านไปสักพักมันก็จะเปลี่ยนเป็นลูเคียบ้างเปลี่ยนเป็นเลนจิบ้างเปลี่ยนเป็นเบลคุยะบ้างอะไรประมาณนี้นะครับส่วนไอ้ตู้ Brave Battle Selection เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนกันนะน่าจะเป็น way เดียวกันนะครับก็คือเป็นตู้ที่แบบมันอยู่ยาวๆอ่ะนะครับส่วนในเรื่องของ rate ตู้กาชา แบบนี้เลยครับสองร้อยห้าสิบ ไม่ได้มีการันตีห้าดาวคือสองร้อยห้าสิบเปิดได้หนึ่งครั้งได้สิบตัวละคร rate อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนเปิดแบบซิงเกิลก็คือแบบเปิดแยกก็คือยี่สิบห้า เพชรได้หนึ่งตัวละครโอกาสได้ห้าดาวก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่มี rate พิเศษนะครับแล้วก็ตัวละครในครั้งนี้คือห้าคนนี้เป็นตัวละคร พี วี พี สี่คนนะงงเหมือนกันตู้มัน Brave Battle แต่ว่าไอซึกิชิมะเนี่ยมันตัวตีกิวนะครับมันไม่ใช่ตัวละคร พี วี พี เนาะซึ่ง เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมตัวละครตู้นี้แล้วกันนะครับต้องบอกแบบนี้นะว่าถ้าครั้งหน้าไอแบบไอ Brave Battle มาเนี่ยผมไม่ทำคลิปนี้แล้วนะผมทำแค่รอบเดียวนะครับตัวละครมันอาจจะปรับเปลี่ยนไปมานะครับอารมณ์เหมือนตู้ Character Selection นะที่ผมไม่ได้ทำนะครับอ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวละครในตู้นี้กันนะครับว่าภาพรวมดูดีหรือเปล่านะครับก็สองคนแรกนะครับแชทกับอิคาคุข้อดีเอาไป buff ได้นะถ้าเกิดเอาหาตัวละครแพ้ทางยากๆจะเป็นในส่วนของแชทนะครับเพราะแชทเป็นเผ่ามนุษย์นะครับแทบไม่โดน killer แต่อิคาคุยังมีโดน killer อยู่บ้างนะณปัจจุบันก็เอาไปช่วย buff ได้นะครับคัมภีร์ต้องเยอะถึงจะเล่นได้ใน พี วี พี ลีกสูงถ้า พี วี พี ลีกต่ำไม่ต้องสูงมากก็พอเล่นได้นะครับแต่ถ้าคุณไปสูงๆเนี่ยผมมองว่าระดับสามขึ้นไประดับรองหัวหน้าขึ้นไปเนี่ย อย่างน้อยต้องสักห้าทับห้า เออนะครับไม่นั้นยืนลำบากเจอ meta ตบทะลุหมดแน่นะครับส่วนอิชินนะครับตัวนี้ buff ไม่ได้ ทำ damage ได้แต่ข้อดีคือเป็นสีแดงนะครับเอาไปต้านฮิเมะได้ถ้าเกิดคุณทำห้าทับห้าบิวถึกก็พอเอาไปต้านฮิเมะได้อยู่ไปรับ damage ได้อยู่นะครับแต่ตัวที่คุณชนด้วยที่เป็นฮิเมะเนี่ยคัมภีร์ต้องไม่สูง นะครับเหมือนเดิมว่าต้องบิวดีๆเลยต้องแบบห้าทับห้าเพราะไอ้พวกตัวละครรองที่ไม่ใช่ตัวละคร meta เวลาไปเล่น พี วี พี ณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าถ้าอยู่ลีกสูงๆนะมันต้องห้าทับห้ามันต้องแบบบิวถึกอะถ้าบิวไม่ถึกโอกาสยืนรอดนี่คือน้อยมากๆนะครับส่วนสกิชิมะนี้ หลุดโผตู้นี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครตีกิวไม่ได้เกี่ยวกับ พี วี พี ไม่แนะนำให้เอาไป พี วี พี นะครับตัวนี้เน้นตีกิวนะครับช่วยตีกิว หน่วยศูนย์ระยะประชิดได้นะก็หลุดเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ส่วนยูฮาบัตผมมองว่าดูดีสุดเลยในตู้นี้นะครับตัวนี้เนี่ย เอาไป แก้เลนจิได้นะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้ชนะเลนจิแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าสีก็ไม่ชนะนะแต่ว่าเลนจิเนี่ยเขาไม่ killer ยูฮาบัตข้อดีของยูฮาบัตคือเป็น super buff ได้ถ้าคุณไม่เจอโคมุระในทีมอีกฝ่ายเนี่ยคุณกด super buff ได้แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมีสถานะในเรื่องของติดเหน็บชาไอเลนจิเนี่ยมันแพ้เหน็บชานะครับยูฮาบัตสามารถตีให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาได้ซึ่งมันคือดวงในการติด นะครับผมถึงได้บอกไงว่าต้องบิวถึกถ้าบิวไม่ถึกบางเกินเผลอๆก็ตายก่อนที่จะทำเลนจิติดเหน็บชาได้นะก็ตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครรองอ่ะมันไม่ใช่ตัวละครหลักใน พี วี พี ที่เป็น meta อยู่แล้วเป็นตัวละครเสริมนะครับ สรุปภาพรวมตู้กาชา Brave Battle Selection นะครับเอาจริงตู้นี้เนี่ยมันไม่ใช่ตู้ที่แบบเป็นตู้หลักนะไม่ใช่ตู้ที่แบบ น่าดึงดูดอะไรมากนะครับเป็นตู้ของนักสู้ <laughs> ซึ่งนักสู้ต้อง อยากได้ตัวละครพวกนี้ไปอัพคัมภีร์นะครับเพราะตัวละครพวกนี้เนี่ยมัน เอาไปใช้ณปัจจุบันอ่ะไม่ได้เก่งต้องบอกแบบนี้คือไม่ได้เป็นทางเลือกแรกเป็นทางเลือกรองๆนะแบบเป็นตัวละครเสริมในทีมนั้นๆนะครับเช่นยกตัวอย่างแบบคุณมียูบัสสี่ห้าแล้วคุณอยากได้มาเพิ่มเอาไปเล่นหน่อยก็มาเปิดตู้นี้ได้นะครับแต่จริงๆตู้นี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับยิ่งผู้เล่นใหม่ผมไม่แนะนำเลยนะผมมองว่าคุณไปรอหาตัวอื่นก็ได้หรือถ้าเกิด พี วี พี คุณไม่ไหวจริงๆแล้วคุณอยู่ลีกต่ำจริงๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวอยากได้ตัวละครพวกนี้มาช่วยก็ลองดูก็ได้แต่ว่า มันไม่มี rate พิเศษนะมัน สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการันตีไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับอารมณ์เหมือนตู้ Character Selection เลยนะครับไม่ได้ดูดีขนาดนั้นแค่ตัวละครมันมีแค่ห้าตัวละครเท่านั้น นะครับก็ไปลองคิดๆกันดูนะส่วนตัวผมไม่แนะนำสำหรับตู้กาชานี้นะครับแล้วก็ตามที่บอกถ้าครั้งหน้ามันมี ไอ้ตู้แบบนี้มาอีกตู้ซีรีส์นี้เนี่ยไอ้ Brave Battle มาอีกเนี่ยผมคงไม่ได้ทำแล้วนะทำแค่รอบเดียวพอนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนตัวละครแต่มันเป็นตัวละครรองๆอ่ะไม่ใช่ตัวละครหลักอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ